สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สาวสวยอีกแล้วพี่แอน
สาวสวยอีกแล้วเหมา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 อ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำบีเฟนค่ะ
โอเค
ไอจีครับ
IG เอ่อ water น้ำ J นะคะ W A T E R N A M dot J ค่ะ
โอเค วันนี้พี่แอนขอสามคำมอบให้กับ Idol Exchange ในการจัดงานครั้งที่ 50
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
ใช่ ค่ะ
งานใหญ่หรือว่าตัวพี่แอนใหญ่
งานใหญ่ค่ะ งานใหญ่วันนี้คือจัดได้แบบสนุกมากแล้วก็ศิลปินเอ่อนักแสดงมากันเยอะเลยค่ะ เป็นงานใหญ่มากๆเลยค่ะ
อ่ะ ให้ฝากผลงาน
อ่าผลงานของน้ำนะคะ ก็มีเพิ่งไปถ่ายมินิซีรีส์ที่มาเก๊ามาค่ะ ก็ปล่อย trailer มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคริสต์มาสนี้ทุกคนจะได้ดูกันนะคะแล้วก็ในไทยอาจจะเป็นในช่องทางออนไลน์ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ on ในทางฮ่องกงเอ่อมาเก๊าแล้วก็จีนค่ะ แล้วก็ปีหน้านะคะฝากติดตามซีรีส์จากโปรเจกต์ B Friend ด้วยแล้วก็ movie ด้วยค่ะ
โอเค
ติดตามกันนะทุกคนใช
ติดตามกันนะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากละ
่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเฮ้.
อ่า